ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ที่ดินผืนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะนำเสนอที่ดิน จำนวน9ไร่2งานนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางชนบท กว้างประมาณ 200 เมตร โดยประมาณนะคะ ห่างจากอำเภอโคกสำโรงประมาณ 10 กิโล ทางเข้าออก ในหมู่บ้านสามารถเดินทางเข้าออกได้ถึง3ทางนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังติดถนน ชนคอนกรีตนะคะ ด้านหลังที่เป็นทิว มีเสาไฟฟ้าล้อมรอบ พื้นที่นะคะ พื้นที่เหมาะสำหรับการทำเกษตร เพาะปลูก ปลูกบ้านจัดสรร โคกหนองนา วิวสวยนะคะ ด้านหลังสามารถมองเห็นวิว ของ ทิวเขา ดินเป็นดินดำนะคะ ที่สวยมากค่ะ วิวสวย ห่างจาก หมู่บ้าน เล็กน้อยนะคะ มีร้านค้า มีวัด การเดินทางการคมนาคมสะดวกค่ะ มองเห็นทิวเขาวงพระจันทร์นะคะ ในยามเย็นสวยมากค่ะ ตอนเย็นอากาศจะดีมากนะคะ ติดถนนหน้ากว้าง 200 เมตรเลยนะคะ สามารถจัดสรรได้ ด้านหน้าและด้านหลังเป็นถนนคอนกรีตนะคะ 2ทาง หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อทางช่องเราได้นะคะ ในวันนี้เราก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ